เขาบอกภาวะผู้นำตามสถานการณ์เนี่ยเป็นเรื่องของการมุ่งเน้นที่บทบาทของผู้บริหาร กับบทบาทของผู้ใต้บังคับบัญชา นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการมุ่งเน้นที่สถานการณ์แวดล้อมด้วย ภายใต้สภาพแวดล้อมที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงของ external environment เนี่ย สถานะบทบาทของผู้บริหารกับบทบาทของผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยมันจะต้องไปด้วยกันซึ่งมันประกอบไปด้วย สี่อันนะสี่ข้อนะ ภาวะผู้นำสี่ข้ออ่านมาดูตรงนี้ สี่ข้อ คุณลักษณะของผู้นำยุคใหม่เนี่ยมันจะต้องประกอบด้วยสี่ สี่วง นะ ในสี่วงตรงนี้มันประกอบวงที่หนึ่งคือเป็นเรื่องของ transformation leadership วงที่สองเนี่ยก็คือ super leadership วงที่สามเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของเอ่อ entrepreneurial leadership แล้วก็อันที่สี่อันที่สี่ก็คือ อะไรนะ coaching leadership สมมตินี่คือผู้นำ นี่คือตัวคุณนี่คือหัวของคุณ นี่นะฉะนั้นเขาบอกว่าผู้นำคนนี้ คือต้องมีสี่ตัวตรงนี้ มันมันมันจะต้องทำไมฮะมันจะต้องแหลกอยู่ด้วยกันอยู่ในบูรณาการอยู่ด้วยกันไปพร้อมๆกันนะ นึกภาพออกไหม คือ ต้องต้องมีทั้ง transform leadership super leadership เอ่อ entrepreneurial leadership แล้วก็ coaching leadership สี่อันเกิดขึ้นพร้อมกัน อยู่ในตัวคุณนี่คือภาวะผู้นำยุคใหม่นะ ยุคใหม่ฉะนั้นอ่ะย้อนกลับมา ภาวะผู้นำยุคใหม่เนี่ยประกอบด้วยสี่ สี่อัน ที่มีพร้อมๆกันคือตัวแรกคือ transformation leadership คือภาวะผู้นำแบบผู้นำแบบปฏิรูป นะภาวะผู้นำแบบปฏิรูปก็คือเน้นสร้างสรรค์สิ่งที่พัฒนาความก้าวหน้าให้องค์กรส่งเสริมกระตุ้นให้พนักงานเกิดความคิดริเริ่ม แสวงหาแนวทางคือเป็นหน้าที่ของคุณน่ะที่คุณจะต้อง ทำให้พนักงานเนี่ยเกิดการปรับเปลี่ยนแนวคิดอยู่ตลอดเวลา นี่คือส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเป็น Super Leadership ก็คืออภิมหาผู้นำวงเล็บโคตรผู้นำนะก็คือเน้นการสอนให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยมีภาวะผู้นำด้วยตนเองคุณอาจจะสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตนเองคุณก็ดอกจันไว้หน่อยก็คือเน้นอะไรฮะ M อะไรนะ Empowerment Super Leadership คือ Empowerment ก็คือส่งเสริมให้พนักงานเนี่ยสามารถแก้ปัญหาตัดสินใจได้ด้วยตนเอง อ่ะหัวหัวมีสองแล้วสองแล้ว สาม Entrepreneurial Leadership Entrepreneurial Leadership ก็คือ เป็นผู้นำที่เหมือนเขาเรียกอะไร
ผู้ประกอบการ
Entrepreneur ก็คือแบบ
ผู้ประกอบการ
แบบผู้ประกอบการนะ คือในตัวของคุณเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยต้องเป็นผู้นำแบบเจ้าของกิจการนะ
แบบเจ้าของ
เพราะถ้าเป็นเจ้าของกิจการกล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจไหม
ว่า
กล้าลงทุนกล้าทำนู่นนี่นั่น ฉะนั้นผู้นำลักษณะนี้เนี่ยกล้าที่จะแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจลงไปโดยเน้นที่อะไรฮะขีดเส้นใต้ผลประโยชน์ขององค์กรเป็นสำคัญ
ผลลัพธ์
คุณเป็นเจ้าของกิจการคุณนึกถึงผลประโยชน์ขององค์กรเป็นสำคัญไหม
ใช่
ถ้าคุณเป็นผู้บริหารแล้วนึกถึงผลประโยชน์ขององค์กรเป็นสำคัญคุณว่าประธานบริษัทเขาโอเคคุณไหม
โอเค
เขาโอเคนะ และสุดท้ายก็คือผู้นำแบบโคชชิ่ง หรือเป็นพี่เลี้ยงก็คือเน้นการสอนแนะนำการให้ความรู้ที่เหมาะสมแก่ลูกน้องคือสอนลูกน้องได้ แนะนำลูกน้องได้นะนะครับตรงนี้ดังนั้นทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจึงเป็นภาวะผู้นำที่แต่ละสถานการณ์ต่างๆที่ ในบริบทของคุณเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยคุณต้องมี คุณต้องมีก็คือต้องมีสี่ตัวตรงนี้ บูรณาการเข้าด้วยกันที่อาจารย์อธิบายภาพก่อนหน้านี้นะ นะก็ในบทผู้นำก็แจ๋วลง
จบแล้ว
จบแล้ว จบแล้ว นะ จบแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะทดสอบกัน